วันนี้เรามาเรียน ภาษาจีนง่ายนิดเดียวกับ เล่าซืออิม
我是老师，我在学校工作。这是一个基础的句子。我们介绍一下自己的工作吧。
เราจะมีคำศัพท์ภาษาจีนทั้งหมด ห้า อาชีพ ดังนี้
老师。
แปลว่าครูหรืออาจารย์
医生。
แปลว่าคุณหมอ
售货员。
แปลว่าพนักงานขายที่เป็นแคชเชียร์ยืนรับเงินทอนเงินตอนที่เราซื้อของ
职员。
แปลว่าพนักงานทั่วๆไปที่อยู่ในหน่วยงานราชการหรือบริษัท
军人。
แปลว่าทหาร ต่อไปเราจะมาแนะนำอาชีพง่ายๆ ตามคำศัพท์ที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้ โดยเริ่มต้นด้วยคำว่า
我是老师，我是售货员。
เมื่อกี้เป็นเพียงตัวอย่างสองอาชีพ ทุกคนสามารถพูดตามได้เลยครับ
你做什么工作？
คุณทำอาชีพอะไรจากคำถามนี้ เราจะมาจับคู่สนทนากับเพื่อน ผลัดกันถามผลัดกันตอบกันเหมือนผมตอนนี้ก็คงจะพูดว่าวอซื่อลาวซื่อ เป็นคุณครูสอนภาษาจีนให้กับทุกคนยังไงล่ะครับ ต่อไปเป็นคำศัพท์สถานที่ทำงานที่เชื่อมโยงกับคำศัพท์อาชีพที่เรียนไปก่อนหน้านี้ จะมีคำว่าอะไรบ้าง ไปกันเลยทุกคน
学校。
แปลว่าโรงเรียน
医院。
แปลว่าโรงพยาบาล
商店。
แปลว่าร้านค้า
公司。
แปลว่าบริษัท
基地。
แปลว่าค่ายทหาร ถ้าเราจะบอกว่าฉันทำงานอยู่ที่เราใช้ประโยคภาษาจีนว่า
我在。
แล้วตามด้วยชื่อสถานที่ที่เพิ่งเรียนไปเมื่อกี้ พอรวมกันแล้วก็จะเป็น
我在公司工作。你在哪儿工作？
เป็นการตั้งคำถามกับคู่สนทนาว่าทำงานอยู่ไหน ทีนี้เรามาพูดกันว่าเพื่อนๆที่เรียนภาษาจีนตรงนี้ทำงานที่ไหนกันบ้าง